สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมก็มี เรื่องมาแบ่งปันความรู้นะครับ มาแชร์ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งพัดลมเพดานนะครับ พัดลมเพดานตัวนี้เป็นพัดลมรุ่นคลาสสิกนะครับ ซึ่งผมใช้มาแล้ว 5 ปีนะครับ แล้วก็ เพิ่งจะนำมาติดตั้งใหม่ เนื่องจากว่าผมย้ายบ้านมานะครับ สถานที่ที่ผมติดนี่ก็คือห้องครัวนะครับ นะขณะนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ เมษา แม่บ้านบ่นว่าทำครัวแล้วร้อนมาก ผมก็เลย นำพัดลมตัวนี้มาติด ใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ ก็จะขอนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเลยว่าผมใช้ขั้นตอนยังไงมีขั้นตอนยังไงในการติดตั้งนะครับ สิ่งที่ผมจะต้อง เตรียมการอันดับแรกแรกๆเลยก็คือ ผมจะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้พร้อมนะครับ ก็จะมีที่เห็นก็คือบันไดนะครับ สายปลั๊กพ่วงนะครับ สว่านเจาะ รูเจาะปูนะฮะ หลอดไฟฟ้าแล้วก็จะมีพวกคีมต่างๆไขควงนะครับ ปากกาเมจิกนะครับ ดอกสว่านนอกจากนั้นก็จะมีเครื่องป้องกันด้วยนะครับ ที่เห็นนะครับ จะมีแว่นตานะครับ ป้องกันการ กระเด็นของเศษปูนเข้าตานะครับ หรือว่าเครื่องป้องกันหูนะครับนี่ สำหรับอุดหูไม่ให้ได้ยินเสียงดังจากการเจาะสว่านนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ต้องเตรียมนะครับ จากนั้นนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมการในการที่จะ คัดสรรวัสดุหรือว่าเลือกใช้วัสดุว่าจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ผมก็ ทำเป็น paper ออกมานะครับ โดยการเราก็จะต้อง เขียนแปลนขึ้นมานะครับ เขียนแปลนขึ้นมาเพื่อให้เห็นได้ชัดขึ้น ก็จะได้อธิบายท่านผู้ชมได้ง่ายขึ้นนะฮะ นี่เป็นรูปด้านตั้งนะครับ ว่าผมจะติดตั้งพัดลมตำแหน่งตรงไหนเพดานห่างจากผนังเท่าไหร่นะครับ ตำแหน่งสวิตช์อยู่ตรงไหนปลั๊กนะครับ เราจะต้องจ้ำสายจากปลั๊กไปเข้าสวิตช์แล้วก็จากสวิตช์ไปที่ตัวพัดลมนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นปลั๊กนะฮะ นี่เป็นสวิตช์พัดลมนะครับ แล้วก็เดินท่อมาที่ตัว พัดลมเพดาน นะครับ นี่เป็นรูปด้านตั้ง อันนี้ก็เป็นรูปแปลนนะครับ อันนี้จะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องใช้วัสดุ ประมาณเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อหรือสายไฟก็แล้วแต่ รายการวัสดุที่ผม เขียนไว้ก็จะมี สายไฟขนาด 2.5 คูณ 1.5 square มิลนะครับ ยาวประมาณ 5 เมตรนะครับท่อ PVC เส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งนิ้วจำนวน 2 เส้นสำหรับร้อยสายไฟนะครับ คลิปรัดท่อ 4 ตัว ข้อต่อตรง 3 ตัว ข้องอ 90 3 ตัว ดอกสว่าน เส้นผ่านศูนย์กลาง 3.8 นิ้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะเตรียมไว้สัก 2 ดอกนะครับ เพื่อความคล่องตัวในการเจาะ แล้วก็พุกเหล็กสำหรับยึดฐานแท่นของพัดลมนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางจะ 1.4 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์พัดลมเพดานนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ในตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่อง กาวเทปนะครับ กาวเทปพันสายไฟ แล้วก็จุกรวมสาย แล้วก็ลูกเต๋านะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของการ ต่อตามที่ภาพที่เห็นนะฮะขยายให้เห็นให้ชัดอีกนิดนึงนะฮะ โดยการเขียนเป็นอีกรูปแปลนหนึ่งนะครับ ขอโทษนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะเขียนดีเทลให้เห็นว่า วิธีการเดินสายพัดลมเพดานวงจรเป็นยังไงฮะก็ ประการแรกเลยผมก็จะเดินสายนะหลังจาก ยึดท่อ PVC เรียบร้อยแล้ว สายก็จะจ้ำเข้าที่ปลั๊กนะครับเป็นสาย line in จากพัดลมนะครับ ครับ แล้วก็มันจะมี2เส้นนะลาย ตัวสวิตช์เนี่ย แล้วจากสวิตช์นะฮะ line in เข้าสวิตช์พัดลมแล้วก็จากสวิตช์พัดลมตัว line out เนี่ยก็จะไปเข้าที่พัดลมนะครับ ผ่าน capacitor นะนี่ที่เห็นนะฮะ แล้ว ต่อจากสาย N นะสาย neutral นะฮะ ก็ ต่อไปที่ตัวพัดลมเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการ ขยายให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพื่อความเข้าใจ จะได้ไม่งงนะครับอันนี้ผมจะขยายในเรื่องของสวิตช์ที่ผมนำมาใช้นะครับ ให้เห็นชัดยิ่งขึ้นนะครับก็ สวิตช์เนี่ยมันจะมี2เส้นนะครับ เส้นที่ line in เนี่ยต่อจากเข้าจากปลั๊กมาเข้าเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่หมายเลข0นะครับดูดีๆนะครับเนี่ย นั่นเป็น line in เขาเรียกไฟเข้านี่ฮะ แล้วนี่ หมายเลข1ก็จะเป็น line out นะครับ อยู่ที่หมายเลข1เส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่ตัวพัดลมเพดานนะครับ อันนี้ท่าน ก็พอเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็จะไปดู ของจริงกันนะครับ ของจริงนี่ผมก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับเลยผมก็จะเดินจำสายจากปลั๊กนะครับไปที่ตัวสวิตช์พัดลมนะฮะ ที่เห็นนะฮะที่ผมอธิบายให้เห็นนะครับ ก็จะมีพัดลมก็ข้างในมันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเทียบได้นะครับแล้วก็ สายก็จะวิ่งไปที่ออกจากสวิตช์พัดลมก็จะไปที่ ตัวพัดลมครับ เนี่ยครับ ที่ท่านเห็นอยู่พัดลมตัวนี้ก็จะมี ตัวโคมไฟอยู่อันนึงนะครับเป็นหลอดไฟเลสนะครับผมเอามาติดตั้งไว้เนื่องจากว่า เมื่อเราเปิดพัดลม ในยามค่ำคืนนะครับแสงไฟเดิมจากโคมไฟเนี่ย มันจะเป็นเงาแล้วก็รบกวน สายตาของเรามากเลยครับแล้วก็เลยคิดว่า เราจะแก้ไขยังไงเราก็เลยผมก็เลยเอาตัวดวงโคมใหม่มาติดไว้ที่ใต้ตัวพัดลมครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ โดยการที่จำสายเข้าไปที่ตรงช่อง ตัวสวิตช์ที่ดึงเดิมครับ ก็ใช้งานได้ครับ สำหรับการบรรยายในการติดตั้งพัดลมเพดานในวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่ผมจะจบการบรรยายผมก็จะต้องทดสอบให้ท่านให้เห็นว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า นะครับ เราจะทดลองเปิดพัดลมเลยครับ สวิตช์นี้ ปุ่มหมายเลขหนึ่งนี้จะเป็น ที่เบาที่สุดนะครับ ผมก็จะเปิด ไฟก็จะเปิดตามไปด้วยครับเนื่องจากว่าผมต่อพ่วงไว้ อันนี้ก็จะให้แสงสว่างที่ พอเหมาะพอเจาะเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า พัดลมเพดานหมุนนะครับใช้งานได้ นั่นแสดงว่าการติดตั้งเรียบร้อยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันความรู้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ นะครับหากท่าน ผู้ชม รับฟังรับชมแล้ว พอใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดตั้งพัดลมเพดาน อย่าง ง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ